ธันวาคม เป็นวันที่ 5 ของการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน เส้นทางสู่ความพ้นทุกข์โดยท่านพระอาจารย์ ณ โอกาสนี้กราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์โปรดให้โอวาทธรรม และตอบคำถามธรรมตามสมควร
เจริญพรญาติโยม มีคำถามไหม คำถามหมดตอบไปหมดแล้วใช่ไหม บัณฑิตไม่ทิ้งธรรมนะโยมนะ บัณฑิต ไม่ทิ้งธรรม คนฉลาดนะคนฉลาดคนมีปัญญาเนี่ยไม่ทิ้งธรรมนะ จะเกิดสถานการณ์ ต่างๆเลวร้ายเพียงใดนะ ดีหรือไม่ดีโดยเฉพาะไม่ดีนะดีก็อาจจะทิ้งได้ใช่ไหม เกิดว่า เป็นไปในทางที่เรา ได้ เงินได้ทองได้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรของเราเข้ามานะ เราก็จะทิ้งธรรมะได้เหมือนกันนะ แต่ทีนี้ไอ้ที่สำคัญก็คือ เวลา ไม่ดีนะ เวลาเสื่อมนะเวลา ชีวิตเราเสื่อมนะเสื่อมด้วยวัยด้วยสุขภาพร่างกาย ด้วยญาติด้วยทรัพย์นะ ด้วยยศด้วยเกียรตินะ คนฉลาดไม่ทิ้งธรรมะ ยังยึดมั่นมั่นคงนะในธรรมะนั้น นะ ยึดมั่นไม่ได้ยึดมั่นดังนั้นนะไม่ได้ยึดมั่นแบบ ยึดมั่นถือมั่นนะไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็เรียกสมาทานนะเรียกว่าการที่เรา ได้เข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าแล้ว และเป็นหนทางสว่างของใจ เป็นที่พึ่งนะเรามีธรรมะเป็นที่พึ่ง ของจิตใจเราแล้ว เราก็ รู้นะว่าจะต้องทำอย่างนี้ จะต้องดำรงจิตอยู่ใน ศีลธรรมและก็การประพฤติปฏิบัติ ในด้านสติ นะสติสัมปชัญญะ ในด้านการฝึกหัดปฏิบัติตนของเรานะการ ที่จะวางจิตอย่างไรนะ เมื่อเกิดสถานการณ์ต่างๆนะ ก็ จะไม่ทิ้งธรรมะนั้นไปนะไม่ทิ้งคำสอนของพระพุทธเจ้า ไป นะ เขาเรียกคนฉลาดนะ คนฉลาดเขาทำอย่างนั้น จริงๆมันเป็นความฉลาดด้วยปัญญาด้วยการเราพิจารณาเราไตร่ตรอง เราได้ฝึกได้หัดได้ทำมา เรื่อยๆมา ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ บางครั้งนะ บางครั้งเนี่ย มนุษย์เรา คนเราก็ ป่วยเนี่ย ก็ป่วยเนี่ย เวลาป่วยนะ ป่วยธรรมดาก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าป่วยหนัก เราก็อาจจะทิ้งธรรมะได้ เวลานั้น นะ ถ้าป่วยหนักนะ ถ้าป่วยหนักนะ แต่ที่จริงเราไม่ควรจะทิ้งธรรมะ ไม่ควรทิ้ง เพื่อนของอาจารย์นะ ท่านบอกว่าท่านบวชเนี่ย ท่านบวช แล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมนะ ไม่รู้ว่าท่านอยู่ไหน ไม่รู้ตอนนี้นะ ท่านบอกว่า ถ้าตายแล้วเกิดก็จะบวชอีก ท่านบอกอย่างงี้ จะบวชไปเรื่อยๆ ท่านบอกอย่างงี้ ตายแล้วก็จะบวชอีก ท่านว่านะ ท่านก็มุ่งมั่นดีนะ แต่ไม่รู้ท่านไปไหนแล้วตอนนี้นะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าดูจากนี่ก็น่าจะอยู่นะ น่าจะยังเป็นพระอยู่ นะ ท่านปฏิบัติธรรมมา นานแล้วนะ แล้วก็ได้ผ่าน ประสบการณ์ทางโลกนะ ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องผิดเรื่องถูกของตัวเองนะ มามากนะ แล้วก็ได้บวชนะ ท่านก็ว่า ถ้าตายแล้วเกิดก็จะบวชอีก ท่านว่าอย่างนั้นนะ ก็ดีนะ ดีมั่นคงดี <laughs> จริงๆนะ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่าน เก่าๆนะ โบราณนะ ป่วยไข้นะ ท่านก็ไม่ได้ทิ้งธรรมะนะ เวลาเราป่วยไข้เนี่ย ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติธรรมจริงๆอ่ะ แต่ว่าป่วยไข้เนี่ยก็ ปฏิบัติธรรมต่อไปนะ ผมว่าอยู่ในการประพฤติปฏิบัติของเราต่อไปนะ ไม่ได้ทิ้งธรรมะ แม้กระทั่งบิณฑบาตเนี่ยนะบินไม่ไหวก็ยังไปบินหน้าวัดเนี่ย ที่ท่านรักษาข้อวัดนะ เดินไม่ไหวก็ ไปถึงหน้าวัดเนี่ยแล้วก็กลับ นะก็ยังทำการประพฤติปฏิบัติอยู่ ในเรื่อง ธุดงค์นะ ในเรื่องความเจ็บป่วยไข้เนี่ย ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ ท่านสละนะท่านสละ เรื่องพวกนั้นนะ คือไม่ใช่ไปคอยตามตัวเองนะตามใจตัวเองนะ แต่สละเพื่อธรรมะนะ แม้ป่วยไข้หนักๆเลยนะ ไม่ได้ว่าจะทิ้งธรรมะไปนะ แต่มีใจมั่นคงนะที่จะ ประพฤตินะประพฤติ กรรมฐานของเรา ไปสม่ำเสมอนะ นี่ก็ดีนะเป็นความมั่นคงนะของผู้ประพฤติปฏิบัติ นั่นว่าบัณฑิตนะไม่ทิ้งธรรมะ ทีนี้เรื่องหนึ่งเลยคือเราทุกคนนะมันจะเกิดกับเราได้ทุกคนก็คือ เวลาเราประสบเหตุที่จะต้องทุกข์เนี่ยนะทุกข์ใจเรานะ เวลานั้นนะเราจะลืม ธรรมะในตอนนั้น ถ้าที่ถูกคือ ถ้าที่ถูกนะถ้าเราระลึกได้นะ ให้เราระลึกถึงการประพฤติปฏิบัติของเรา ไม่ปล่อยใจของเรานั้นไปตาม ความ ทุกข์หรืออารมณ์ของเรา จนทอดทิ้งการประพฤติปฏิบัติของตัวเองไป นะ อันนี้จะดีมากเลยถ้าผู้ใดที่ สามารถดำรงจิตไว้ได้ในลักษณะ เมื่อเกิด ภัยพิบัตินะเกิด ความยากลำบากนะต่อชีวิตนะหรือต่อความทุกข์อารมณ์ของตนเอง เราก็ยังคงมีความมั่นคง ต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เสมอนะ จึงว่าบัณฑิตนะไม่ทิ้งธรรมะนะ ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้นได้นะก็เราจะได้รับอานิสงส์มากนะ การประพฤติปฏิบัติไม่เหมือนคนธรรมดานะ ไม่เหมือนคนทั่วไป อานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติที่เรา ได้ เชื่อนะได้ศรัทธาคำสอนของพระพุทธเจ้านะ แล้วเราได้ลงมือทำเราได้ทำตามนะ เราจะได้อานิสงส์นั้นอย่าง ถึงจิตถึงใจเราแหละนะถึงจิตถึงใจของเราเลยนะ เพราะเราเป็นคนที่ศรัทธาจริงๆนะ เป็นคนที่มั่นคงนะ ในการประพฤติปฏิบัติจริงๆเนี่ย จะได้อานิสงส์มากนะ เมื่อโยมนะกลับบ้านไปนะ ก็ควรประพฤติกรรมฐานต่อไป นะ ควรจะมีเวลานะให้กับการประพฤติปฏิบัติทุกๆวัน นะถ้าในช่วงนอกเวลาก็เป็นการ ตามรู้กายรู้ใจของเรานะ เวลากระทบอารมณ์ก็พิจารณาเข้าไปที่จิตเรานะ ถ้าไม่มีอะไรให้กระทบแบบปรุงแต่งนะก็ดูกายนะดู กายดู อิริยาบถต่างๆเมื่อความคิดเราเกิดอยู่เนี่ยก็หมั่นรู้ความคิดตัวเองบ่อยๆปัญหาของผู้ปฏิบัติธรรมนะทุกๆคนปัญหาเดียวกันก็คือ เมื่อเราคิดแล้วเราไม่รู้ เราก็อยากคิดไปเรื่อยๆแล้วก็หลงอยู่ในความคิด ปัญหาที่เราหลงอยู่ในความคิด เป็นปัญหาที่ทำให้เราไม่รู้สึกตัว เองนะคือไม่รู้เท่าทันความคิดของเราเอง โลกเราเนี่ยนะถ้าจะพูดให้มันตรงที่สุดก็คือ เราวุ่นวายอยู่กับความปรุงแต่งของเรา ก็คือความคิดเราเนี่ยนะเราหลงอยู่ในความคิด แล้วก็ออกจากความคิดไม่เป็นนะ พวกฝรั่งเขาว่านะเพราะฉันคิดฉันจึงมีอยู่ ฝรั่งนะ ปรัชญาฝรั่งนะ เขาเข้าใจว่าไอ้ความคิดนะเป็นตัวตนของเขา ฉันคิดฉันจึงมีอยู่ นะ ฉันขอเป็นคนสำคัญนะฉันขอให้ได้เสนอความเห็น ฉันขอให้ฉันได้คิดแล้วก็ได้แสดงได้เห็น ขอให้ฉันเป็นคนเก่งขอให้คนอื่นเขาว่าฉันเก่ง ขอให้ฉันได้เสนอความคิดตัวเอง ฝรั่งนะนิสัยฝรั่งเขาจะเป็นแบบนั้นนะค่อนข้างจะมากกว่าคน ทางบ้านเรา ของเราก็เป็นเหมือนกันแต่ของฝรั่งเขาจะมากกว่า เพราะเขามีทิฏฐิไปในทางนั้น นะ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า นะ ความคิด ไม่ใช่ตัวตน เพราะหลังเขาคงไม่เข้าใจนะถ้าเขาไม่ได้ปฏิบัตินะ หรือว่าไม่ได้ศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความคิดไม่ใช่ตัวตนนะว่า ความคิดไม่ใช่ตัวตน มีพราหมณ์นะมีพราหมณ์ที่เป็น มีนักบวชนะนักบวชนอกศาสนาไปเป็นน้องเป็นพี่เป็นลุงของพระสารีบุตรนะ ท่านก็เป็นเจ้าความคิดนะตระกูลพระสารีบุตรก็คงเป็นคนฉลาดนะ พระสารีบุตรนะนั่งพัด พระพุทธเจ้าอยู่ข้างหลัง ลุงที่เป็นนักบวชนอกศาสนามาถามพระพุทธเจ้า มาแสดงความเห็นนะ เขาบอกว่า ข้าพเจ้านะมีความเห็นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้านะ เขามีความเห็นว่าอะไรอะไรก็ไม่สมควรแก่เขาเขาว่าอย่างนี้ คือความคิดเขาเขาไปเสนอความเห็น พระพุทธเจ้าท่านก็ ตอบว่า ความคิดนั้นก็ไม่สมควรแก่ท่าน ท่านบอกว่าความคิดของท่านนั่นแหละมันไม่สมควรแก่ท่านท่านว่าอย่างนี้ ก็หมายความว่า แม้แต่ความคิดนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนของท่านนะ ท่านคิดว่าความคิดท่านถูกแล้วนะแต่ว่าความคิดนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนของท่าน มันเป็นแค่ความปรุงแต่งนะจากการ คิดเก่งนะจากประสบการณ์การเรียนรู้ ไม่เว้นแม้ในทางธรรมนะญาติโยมทั้งหลายในทางธรรมนั้นแม้เราจะประพฤติปฏิบัติ แล้วก็มีการศึกษามามากมายเท่าไหร่นะ ถ้าเราไม่รู้สึกตัวแล้วเราก็จะติดอยู่ในความคิดของเรานั่นเอง เราก็ความคิดของเรานั่นแหละถูกเราว่าเงี้ย นะ ผู้ศึกษามากๆนะ ในทางพุทธศาสนาเหมือนกัน เราท่องพระสูตรต่างๆได้เนี่ยเรารู้เข้าใจอะไรต่างๆในพระสูตรทั้งหลายเนี่ยในพุทธพจน์เนี่ยนะ ก็ไม่พ้นไปจากความคิดตัวเองอยู่ดี ไปติดกรอบของสมมุตินะของความคิดของภาษา คือว่าเราเชื่อว่าความคิดของเรานะถูกต้องเนี่ยนะ อันนี้แหละให้เรารู้สึกตัว ว่า แม้ความคิดนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ แม้ทิฏฐินั้นนะก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้าผู้ที่ได้เข้าถึงธรรมะแล้วนั้นเขาจะรู้เท่าทันความปรุงแต่งนะหรือว่าความยึดถือความคิดความเห็นทฤษฎีต่างๆของตัวเอง เขาเข้าใจอ่ะว่าอันนั้นมันเป็นแค่ปรุงแต่งเท่านั้นแหละมันเกิดแล้วก็ดับไป นะ มันไม่ได้ใช่ตัวตนอะไรของเราเขาเรียกว่าสังขารไง สังขาราอนิจจานะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่าไปติดอยู่ในความคิดตัวเองนะ อย่าไปติดอยู่ในความคิดของตัวเองแล้วเราก็ ถ้าเรายังเป็นคนที่ติดอยู่ในความคิดความเห็น ของเราเองแล้ว เราก็จะสะดุ้งสะเทือนนะ เราไม่สงบหรอกไม่ถึงนิพพานนะ สะดุ้ง สะดุ้งสะเทือนเพราะว่า เมื่อมีคนคิดต่างจากเราเนี่ย เราก็สะดุ้งใจของเรานั่นแหละเราก็ยึดถือความคิดของเราเนี่ยเราก็สะดุ้งในใจเรามันปรุงแต่งนั่นแหละมันซ้อนขึ้นมา แม้กระทั่งความสะดุ้งปรุงแต่งในใจของเรา มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันไปกระทบตัวมานะของเรา ตัวตนของเรานะมันก็สะดุ้ง ใจเราก็หวั่นไหวสะเทือนใจ สะเทือนจิตใจของเรานะ ให้รู้เท่าทันมันนะ ฝึกไปเรื่อยๆนะก็จะรู้นะ ฝึกไปเรื่อยๆก็จะรู้และพัฒนาขึ้น และที่สำคัญนะเราจะลดตัวตนหรือว่าความคิดความเห็นของเราได้นะ คือเราเนี่ยอย่าไปเถียงกับคนอื่น นะ เราเนี่ยลดทิฏฐิมานะของตัวเองและก็อย่าไปเถียงกับคนอื่นพยายามนะฝึกหัดตัวเอง ในทางที่ไม่ไป เถียงกับเขา ทะเลาะกันเถียงกัน ยอมไม่ได้อย่างเงี้ยอันพวกเนี้ยเป็นกิเลสของเราทั้งนั้น นะ เราควร รู้แล้วก็ระงับอดทนอดกลั้นระงับไอ้ความคิดปรุงแต่งของเราตรงนั้น แล้วปล่อยมันไป แล้วก็ เราจะสงบ นะธรรมะแท้ๆนะไม่ใช่วิวาทกัน ไม่ใช่วิวาท หรือว่าทุ่มเถียงกัน ถ้าเราวิวาทกันทุ่มเถียงกันเราก็ไม่พบสงบเนี่ย ท่านสอนให้เราเนี่ยสงบจากปรุงแต่งไงจากสังขารตัวเรา นะ สอนให้เราสงบให้พบสันติสันติธรรมสันติภาพ สันติสุขในใจของเราคือความสงบระงับของความปรุงแต่ง ของความคิดนึกของเรา ความยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ยสงบจาก ตัวตนนะหรือมานะ ทิฏฐิของเรา นะ นะก็ ประพฤติปฏิบัติธรรมของเราเรื่อยๆไปนะ แล้วก็ฝึกหัดตนเองในทางที่ ลดละตัวตนของเรานะ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติถูกต้องตัวตนเราจะต้องน้อยลงเรื่อยๆอันนี้คือเครื่องชี้วัดว่าท่านเราก้าวหน้าหรือยัง นะ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมถูกนะเป็นสัมมาปฏิปทาถูกต้องเนี่ย ตัวตนของผู้ปฏิบัติจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะเราจะยึดน้อยลงนะเราจะฟังมากขึ้น นะ แล้วก็พัฒนาไปอีกแหละมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเราไม่ยึดถือนั่นแหละมันจะถึงสมบูรณ์มัน นะเรียกว่าก้าวหน้า ว่าไงโยม
อาจารย์คะ ความ ขอถาม ความก้าวหน้าในทางธรรมเนี่ยก็เป็นในเส้นทางอย่างเช่นท่านที่พุทธเจ้าท่านวางไว้นะอย่างมรรคมีองค์แปดอย่างเช่นนะคะในอริยสัจสี่ แต่ถ้าความเจริญทางโลกอะโยมลองคิดว่าจะหาความตอบโต้ฝรั่งลองคิดว่าเขาคิดให้มันดีในตัวฉันเนี่ย จะเอาหลัก ความก้าวหน้าในทางธรรมเนี่ย ไปส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้าทางโลกในการคิดค้นพัฒนาสิ่งต่างๆอะไรต่างๆในเมื่อการโต้เถียงกันเนี่ยไม่ดีแต่ถ้าการเถียงในนัยยะที่ว่าฉันยอมเป็นคนผิดด้วยเหตุผลที่ถูกมากกว่าที่จะเป็นคนถูกด้วยเหตุผลที่ผิดอันนั้นก็เป็นการเถียงมันเลยเหมือนกับมีเส้นบางๆในการโต้แย้งในการแสดงความคิดเห็น จะทำให้เด็ก มันไม่กล้าเพราะว่าแยกไม่ออกเพราะไอ้เส้นบางๆตรงนั้นนะเอ๊ะเถียงหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะว่าเอาไอ้อย่างนี้ไปแย้งหรือเปล่าไอ้อย่างนี้ไม่ทราบว่าจะให้มันไม่ให้มันประสาน
มันก็ประสานกันได้ยากนะ มันก็มีทั้งสองอย่างนะโยม คือว่า อะไรนะ
เขาจะเอาทางวิทยาศาสตร์กับทางธรรมเนี่ย คือเคยอ่านนะโยมแย้งต่อนี่เคยอ่านของดร.สนองเหมือนกันดร.สนองท่านจบชีววิทยา ปริญญาเอกและท่านก็มาศึกษา ใช้เวลา1 เดือนเดียวซึ่งท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะว่าไปปฏิบัติกับท่านดู1 เดือนเนี่ยท่านได้อะไรเยอะแยะเลย แล้วท่านก็เขียนหนังสือมาเยอะและเดินในเส้นทางนี้เยอะ ทีนี้คนอย่างอาจารย์ดร.สนองเนี่ยจะมีสักกี่คนที่สามารถที่จะ ทำ ด้านวิชาการสอนหนังสือพัฒนาวิจัยค้นคว้าขนาดในประเด็นต่างๆก็ไปอย่างเงี้ยทีนี้จะประสานยังไงโดยเฉพาะท่านจะเอา
เอาคนที่เขาเก่งตรงนั้นน่ะมาปฏิบัติ เขาก็จะมีความสามารถ ในการที่โยมต้องการนั้นได้คือต้องเอาคนที่เก่งนั้นด้านนั้นน่ะมาฝึก เขาถึงจะเก่ง ถ้าเขาเก่งทางนี้แล้วทางธรรมแล้วนะ เขาก็จะสามารถเอาจิตที่บริสุทธิ์ของเขานั้นไปพัฒนา ในส่วนของความรู้นั้นได้และก็จะดีมาก มันไม่มั่วมันจะเป็น บริสุทธิ์นะเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ดี จะใช้ประโยชน์ได้มากต้องเอาคนนั้นมาฝึก
นี่โยมคิดในหลักการเผยแผ่ด้วยอย่างธรรมทูตที่ไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยท่านก็ต้องเจอหลักการอย่างเงี้ย พอจะเป็นแนวให้ท่านที่จะถือว่าถ้าฝรั่งพูดอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้ของเขาตัวตนเขาสูง เพราะเขาเน้นในการที่จะแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย เราจะไป ไม่ไปเอาคนเด่นๆมาเนี่ยมันอาจจะหายาก แต่ว่าคนที่พอที่จะมีความคิดอย่างนี้เราไปเกลาความคิดเขาทีละนิดพอจะมีหลักการอะไรไหมโยมก็นึกถึงลูกชายเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ computer scientist แล้วเป็นระดับ executive เขาคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเขารู้เวลาเครียดอะเขาวางก่อน คือเครียดแล้วหยุดแล้วฉันไปเล่นเวลาโต้คลื่นไปอะไรเป็นการพักผ่อน
ถ้าพวกที่เขาคิดเก่งอันนั้นนะเขาต้องฝึกในด้านสมาธิ
ไม่สมาธิเลย
ฝึกไหม
ไม่ฝึกค่ะ ไม่เป็นด้วย
ถ้าเขาฝึกสมาธิจะช่วย
ฝรั่งเคยมีฝึกแต่
ให้เขา สามารถคิดอะไรได้ดีเพราะมันจะมีญาณชนิดหนึ่งในสมาธินะเวลาที่สมาธิมันสงบแล้วใช่ไหมมันจะเกิดความรู้พิเศษ เฉพาะด้านของเขามัน